สวัสดีค่ะ กับเช้ามื้อนี้คุณแม่น้องหมวยอุดรธานีนะคะ มื้อนี้คุณแม่ก็ไปส่งน้องฟ้าเดียเพิ่งกลับมานะคะน้องเพิ่นก็ อยากได้ดอกไม้ไปให้คุณครูนะคะวาเลนไทน์น้องฟ้าเดียคุณแม่ก็เลยพาน้องไปซื้อดอกไม้นะคะไปให้คุณครูน้องฟ้าเดียเพิ่งกลับมาถึงบ้าน กลับมาถึงบ้านคุณแม่จอดรถไว้ปุ๊บคุณแม่ก็เลี้ยวไปโอ้วาเลนไทน์วันแห่งความรักเพิ่น ซอยพ่อเพิ่น ขึ้นขี่มันค่ะน้องหมวย หัวจะตื่นมากินข้าวกินยาแล้วก็ มาซอยคุณพ่อขึ้นขี่มันไปส่งลูกค้านะคะ ก็ยังดีวันแห่งความรักก็ยังหูจัก เฮ็ดเวียกซอยพ่อจักหน่อยอยู่ สองคน พ่อตักลูกก็สิแบกคือเก่า พ่อแบกบ่ไหวหลังพ่อจะเสีย <laughs> โอ้น้องหมวยสวัสดีค่ะวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักนะคะมื้อนี้ซอยคุณพ่อเฮ็ดเวียกสิลูก ก็ยังไข้อยู่นะ มื้อนี้ก็เอาไปส่งลูกค้าค้างลูกค้าไปสองเหล่านะคะ ค่ะ สวัสดี FC หน่อยค่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวน้องหมวยว่า เทก่อนจักหน่อยก่อนว่าซั่นว่า เบิ่งกัน
สวัสดีค่ะ FC
สวัสดีค่ะเป็นจังไดคะ
ค่ะ
อาการอยู่บ้าน ดีขึ้นบ่เป็นตาอยู่บ่คะ
ก็ดีขึ้นอยู่จ้า
กินข้าวไป
กินแล้วกินข้าวกินยาแล้วจ้า
กิน เพิ่นก็เฮ็ดไปนี่ล่ะมื้อนี้ก็อากาศ กำลังดีนะคะช่วงนี้ มีแดดร้อนจักหน่อย คอยเฮ็ดไปกับคุณพ่อเพิ่นนะคะ ค้างลูกค้าไว้สองเหล่าก็สิให้น้องหมวยกับคุณพ่อล่ะเอาขึ้นมื้อนี้น้องชายไปโรงเรียนเนาะ คุณ น้องชายไปโรงเรียนก็รอให้น้อง
งานพ่อก็ไม่ว่างจองตัวล่วงหน้าเด้อ
ขั บรถไปอันเลิกเรียนมาก็สิขับไปส่ง ลูกค้านะคะขี่เหตุเฮา
งานพ่อกับลูกก็ว่างเลยจองตัวล่วงหน้าหน่อยเด้อ
คุณพ่อว่าตอนนี้งานเร่งหลาย จองตัวคุณพ่อคุณลูกแล้วว่าซั่นค่ะ <laughs> น้องเพิ่นก็คอยเฮ็ดไปค่ะงานอยู่บ้านเฮามีทุกมื้อนะคะก็เฮ็ดกลับไปกลับมาจะอยู่นี่ล่ะค่ะหมุนไปหมุนมาฟาร์มเห็ดเฮาก็อยู่ประมาณนี้เนาะ
สวัสดีวันแห่งความรัก
น้องหมวยว่าสวัสดีวันแห่งความรักเอาฝากถึง FC เนี่ยวันแห่งความรักเป็นจังไดคะน้องหมวย
ฝากถึง FC ทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามาทุกคอมเมนต์เด้อจ้ากะน้องมันก็อ่านทุกคอมเมนต์จ้า
ยกมือหวัดดีหน่อยแน่
ก็ฮัก FC นะคะวันแห่งความรักก็ฮัก FC ทุกท่านนะจ้าที่เป็นกำลังใจให้จ้า
ยกมือไหว้หน่อยนี่
โอ้เพิ่นเว้าเพิ่นเมียเพิ่นหอบดังปึ้งเลยค่ะ <laughs> เว้าไปก็หอบไป <laughs> เพิ่นก็คอยเฮ็ดไปนะคะเมื่อยเพิ่นก็นั่งพักของเพิ่นไป บางทีน้องเพิ่นก็อาจสิช้าแหน่เพราะว่ายาที่ตัวที่กินนำแน่นะคะ ส่วนมากยาพวกนี้จะเฮ็ดให้ง่วงนอนนะคะให้ง่วงนอนนอนพักผ่อนหลายๆสมองก็สิได้ปลอดโปร่งนะคะ คุณแม่ก็จะ เอาขี้มันออกไปส่งลูกค้าแล้วก็ ต่อไปก็สิไปขึ้นขี้มันคือเก่านะคะ ขี้มันเหล่านี้นะคะคุณแม่ก็สิขึ้นมื้อนี้นะคะกับน้องหมวยกับคุณพ่อคุณแม่ก็บ่ได้ออกตลาดนะคะ ขี้มันกองนี้ก็เอาขึ้นนี้นะคะ แล้วก็เห็ดแม่คุณแม่ก็บ่ทันได้ใหญ่ คุณแม่ก็สิพามาเบิ่งแต่ว่าลูกคลอดมาแล้วนะคะบ่ทันได้ใหญ่เนาะ ค่ะ ทุกมื้อเฮาก็ต้องอยู่ประมาณนี้ล่ะค่ะอยู่แต่กับเราเห็ดเฮาเนี่ยล่ะ เดี๋ยวคุณแม่พาเปิดมาเบิ่งลูกก่อนเนาะ ค่ะเพิ่นก็หัวตาอ่อนๆนี่เนาะ ค่ะอ่อนๆ กำลังขาวมา จะสามมือก็สิพอได้เล่มตัดนะคะ อยู่ประมาณนี้ฮ้อนนะคะเข้ามาในนี้ฮ้อนแห้งเลยคุณแม่ก็พยายามระบายอากาศถ้าฮ้อนหลายลูกๆคุณแม่ก็จะแตกนะคะตูดมันจะแตกนะคะ นี่ค่ะ สั้นบนจักหน่อยเนาะ ค่ะ นี่แหละค่ะที่คุณแม่เฮ็ดเพื่อ ได้เงินจากขายเห็ดแน่ขายขี้มันแน่เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าไปนะคะคุณแม่ก็ต้องเฮ็ดทุกวันทุกมื้อ ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่มีรายได้นะคะเพราะว่าหน้าอ้อยหน้ามันเฮาก็เป็นรอบปีเนาะอันนี้เฮาก็ รอบอาทิตย์เฮาเฮ็ดหลายเฮาก็ได้หลายนะคะแต่กำลังคุณแม่ก็บ่ไหว เพราะว่าคุณแม่ก็เริ่มล้าลงทุกมื้อทุกมื้อเริ่มมีโรคประจำตัวนะคะ เฮ็ดไปแน่ก็หอบไปแน่คุณแม่ก็ได้ ก็รออาศัยลูกล่ะค่ะลูกชายนะคะ ไปส่องเบิ่งน้องหมวยอีก หมอว่าคุณพ่อเพิ่นก็ไปตัดไม้นี่ล่ะค่ะ ตัดไม้ผู้เดียวเลิกโรงเรียนลูกชายก็ย่างลัดธงไปขึ้นไม้ซอยคุณพ่อคุณพ่อตัดอยู่หลังโรงเรียนของลูกชายเนาะ ก็ได้มา ได้บ่หลายตัดผู้เดียวคุณแม่ก็ดึงซอยบ่ไหวเมื่อยไม้ไผ่มันดึงยากนะคะเพื่อที่สิมาเฮ็ดเหล่านี้ให้แล้ว ส่วนสิได้แต่ละเหล่าก็ยากเด้พี่น้องเอ้ยต้องไปดิ้นรนหาไม้ไผ่อีกเฮาเฮ็ดเองตัดเองเฮาบ่มีเงินจ้างเพิ่นเฮาก็คอยเฮ็ดเอาตามกำลังเฮาเนาะค่ะนี่ก็ได้หลายเติบ ค่ะก็ได้มาเฮ็ดเหล่านี้แล้วพุ่นละนะคะ คุณแม่ก็เฮ็ดไปเป็นกิจวัตรประจำวันถ้ามื้อใดบ่ออกตลาดก็จับ ก็แกกๆซอยคุณพ่ออยู่บ้านนะคะลูกซอยแน่ พอได้ลูกซอยนี่ล่ะ งานก็สิได้เดินนำลูกนี่ล่ะค่ะ พอคุณพ่อเพิ่นก็เฮ็ดซุมื้อเพิ่นก็เริ่มสิบ่ไหวคือกัน ค่ะ มื้อนี้คุณแม่ก็สิขึ้นเล้านี้นะคะ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ จ้า สวัสดีวันวาเลนไทน์ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจคุณแม่และน้องหมวยค่ะ ขอบคุณที่ประคับประคองน้องซอยคุณแม่นะคะ คุณแม่ก็พยายามที่สิเฮ็ดให้ดีที่สุดนะคะ ขอบคุณไปทางอาจารย์นี่และพี่จ๋า ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ